Is this recording?
Yeah, it is. เราไม่เสียง ขอมา
โอเคพร้อม
โอเคนะพี่ปิดเสียง
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเคทมี
สวัสดีค่ะ
tag วิดีโอนะคะ tag นี้ชื่อว่าของ 5 อย่างที่ขาดไม่ได้ featuring ดาวมหาลัยนั่นเองค่ะ ค่ะ โอเค ก่อนอื่นนะคะที่เคทจะอธิบายถึงกติกาของ tag นี้นะคะ เคทก็ขอแนะนำ guest ในวันนี้นะคะนั่นคือ Masa นะคะ Masa เป็นเพื่อนสนิทเคทเองที่มูอีกนะคะ
สวัสดีค่ะ Masa ค่ะ เป็นเพื่อนของเคสเรียนที่มูอิกแล้วก็เรียน film production กับเคสด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ว Masa ก็ยังเป็น ดาวมหาลัย แต่กติกาก็มีว่าเอาของมา 5 อย่างนะคะ มาแชร์ให้ดูกันนะคะ เป็นของที่เราต้องพกทุกวัน แต่ห้ามเป็นโทรศัพท์มือถือหรือกระเป๋าตังค์นะคะ เพราะว่ามันจะ basic เกินไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกมาทั้งหมด 5 อย่างคนละ 5 อย่าง เพราะว่า Masa เป็น guest วันนี้นะคะ เคทก็จะให้ Masa เป็นคนเริ่มก่อน
โอเค
เริ่มโชว์
อย่างแรกที่เตรียมมาทุกวันนะคะ ที่ติดตัวทุกวันก็คือนาฬิกาไม่ต้องไปหยิบที่ไหนเลย คือนาฬิกานี้จะ ใส่ทุกวันแล้วก็ถ้าวันไหนไม่ใส่ก็จะรู้สึกโล่งเหมือนขาดอะไรไป
แล้วมันเป็นแบรนด์อะไรดีบอกนะ
แบรนด์ Fossil ค่ะ
Fossil นะคะ โอเค ของไอต่อ ก็อันที่แบบพกทุกวันเลยก็คือหมวกค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบติดหมวกมากๆ
ไม่สระผม
ใช่ คือมันช่วยพรางผมมันๆได้ดีมากและรังแค ก็มี2อันนี้นะคะ ที่ใส่บ่อยที่สุดแต่ช่วงนี้จะเป็นสีดำค่ะ เพราะว่า ข้อแรกเลยคือแบบชอบลุคเวลาใส่หมวกเดี๋ยวใส่ให้ดู คือแบบบางทีมันไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือแบบเป็นคนเหมือนที่ Masa บอกไม่สระผม <laughs> แล้วก็หัวมัน แล้วก็หัวมันลีบด้วยอ่ะ ก็เลยแบบเนี่ยดูดิ มันลีบมาก ถ้าเกิดหัวฟูๆมันก็แบบไม่ต้องใส่หมวก ก็ใช่ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องใส่หมวก
โอเค
You're next.
ของต่อไปนะคะคือ น้ำค่ะ <laughs> น้ำนี่คือต้องติดตัวตลอด ไม่งั้นจะรู้สึกเหมือน มันจะหิวน้ำตลอดเวลาใช่ค่ะน้ำกินน้ำเยอะมากค่ะ
ขาดน้ำ มัน Masa กินน้ำเยอะมากแบบ ตลอดเลย
เวลาเรียนก็จะตั้งไว้เลยบนโต๊ะเรียน
จริงๆเรามีน้ำแบบขวดใหญ่กว่านี้ก็ที่แบบเด็กเอเด็กที่เรียนฟิล์มทุกคนจะพกนะคะ
ใช่ขวดใหญ่
มันจะขวดใหญ่มาก โอเค ของชิ้นต่อมาคือ คิดว่าอันนี้สำคัญรองลงมา เพราะว่าเคสใส่คอนแทคเลนส์แล้วแบบตาแห้งบ่อยมาก แล้วอันนี้มันเป็นแบบ อันที่มันเป็นแบบซ่าๆทาแล้วเวลาหยอดแล้วมันจะรู้สึกแบบแสบๆตา เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีอันนี้เนี่ยคือแบบตาแห้งแบบอยู่ไม่ได้ต้องใส่แว่น ก็เลยต้องพกตลอดเวลานะคะ ใช่
ต่อก็จะเป็น สิ่งที่เด็กฟิล์มขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น ชดา มีแต่ <laughs> สายนี่ มันคือ hard drive นะคะ
เปิดให้ดูพร้อมกันเลยนะคะ
ใช่ ที่มันต้องระวังมากๆว่ามันจะพังหรือไม่พัง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ฟังถอดสายแล้วใช่ได้ของเรานะคะเก็บในกระเป๋าแบบนี้นะคะ
ใช่ ก็คือจะเก็บพวกไฟล์หนังที่ดาวน์โหลดมาดูด้วย แล้วก็
งานด้วย
งานด้วย
แค่ตัดต่องานในนี้เพราะมันหนักเกินไปนี่เราสปอนเซอร์โดย
จะอยู่ในนี้
WD นะไม่ใช่ <laughs> แบรนด์เดียวกันโอเค
โอเคค่ะ
ของต่อมาที่ขาดไม่ได้เอานี้ไหมเหมือนกัน
เอามาโอเค
เนี่ย
หูฟัง
เดี๋ยวเราสวยครับ
หูฟังด้วย
ของชิ้นต่อไปนี่อันที่เท่าไหร่เราไม่รู้
อันที่
สี่เหรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามอันนี้อันที่สี่ของไอ
ใช่โอเค
อันที่สามของอยู่ปะ
เอาเป็นว่าเป็นอันนี้นะคะ
โอเค
Masa บอกเหตุผลของ Masa ก่อนว่าทำไมถึงเลือกอันนี้
เพราะว่าเป็นคนชอบ เสียบหูฟังค้างไว้เวลาอ่านหนังสือ แต่ว่าไม่เปิดเพลง มันจะรู้สึกว่ามีสมาธิดีขึ้น
ใช่เป็นเหมือนกันเป็นเบาๆ <laughs> แต่แบบแค่ชอบเพราะว่าอย่างเวลาที่เราแบบไปไหนใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเราอยู่คนเดียวมันก็จะเหมือนมีเพื่อนอยู่แบบเราฟังเพลงหรือไม่ก็ดู YouTube หรือไม่ก็ โทรหาใครแล้วแบบมันไม่ มันแบบมันเมื่อยมือเวลาต้องใช้อย่างเงี้ยก็เลยพกอันนี้ถ้าเกิดไม่มีแล้วแบบอยากร้องไห้เวลาไปไหนมันฟังเพลงไม่ได้
อืม
ใช่ โอเค ของชิ้นต่อมาก็คือ อันนี้ค่ะมันเป็น travel size perfume มันเหมือนเป็นแบบโคโลนมากกว่า แบบนี้เหมือน lip gloss เอาปะ
นบ
มันเป็นแบบเนี้ยแล้วมันก็แบบ เอาไว้ทาตรงนู้นตรงนี้แล้วคือแบบน้ำหอมส่วนใหญ่เวลาเราฉีดใช่ปะมันก็จะแบบระเหยเร็วแล้วเราก็จะไม่ได้กลิ่นเราก็เลยแบบต้องพกอันนี้ แล้วบางทีแบบรีบๆอย่างเงี้ยไปเรียนเราก็จะแบบ มีอันนี้ค้างไว้ในกระเป๋าเราก็ไม่ต้องไปแบบ you know ไปฉีดถ้าลืมฉีดก็ไม่เป็นไร
โอเค ของชิ้นต่อมา หมดอ๋อยังไม่หมด มีตัวนี้คือ สมุด planner นะคะ
น่ารักมาก
คือ นี่ฝั่งนี้ คือจะพกอันนี้ไปทุกวันไปเรียนทุกวัน
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแบบ มีเดือน อ้าวมีด้วย <laughs> มีเดือน1ถึง12แล้วก็ในเดือนหนึ่งสมมุติเดือนนี้ที่ใช้แล้วก็จะมี planner ของเดือนธรรมดา แล้วก็มีพวก เขียนโน้ตกระจุ๋มกระจิ๋งได้
เล่มมันแบบพอดีมากอะมันเล็กๆดี
cute ๆค่ะ
ใช่น่ารักมาก ใช่ ต่อมาเป็นอันนี้แบบอันนี้แอบขี้โกงเพราะว่าจริงๆเกิน5อย่างไปแล้วนะคะ
แหม
<laughs> แต่ว่าอันนี้รวบว่าเป็นอย่างเดียว
อะไรอ่ะ
คือเลือกไม่ได้อะคือแบบอันนี้คือพกทุกวันในกระเป๋าไง
อ่า
โอเค เราจะมาเริ่มกันกับบำรุงนะคะ เราต้องบำรุงปากค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะชอบขอแบบ เอ้ยมีลิปบาล์มไหมอะไรเงี้ยแล้วอันนี้มันแบบเป็น Vaseline Lip Therapy แบบ Rosy Lip มันหอมมาก แบบหอมมาก อยู่ก็มีกลิ่นแบบธรรมดา
อย่า ต่อเป็นกลิ่นวานิลลา
ใช่ แล้วส่วนอันนี้มันก็จะทำให้มีสี คือแบบเวลาทาเนี้ยเราก็จะเช็ดออก ให้มันแค่นุ่มพอ แล้วก็ทาอันนี้มันแบบดูดำมากใช่ไหม แต่ว่าจริงๆมันเป็นแบบโทนแดงๆ นี่ของ Etude นะคะ แล้วแต่ว่าชอบทาเสร็จเราก็ใช้ทิชชู่ลบให้มันแบบดูไม่เยอะไป แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้นี่คือเป็น cheek blush แบบ cushion แบบนี้ เป็นกูเดทามะนะคะ แล้วมันแบบทาแล้วมันจะดูแบบธรรมชาติมาก เป็นลุคเหมือนแบบเฮ้ยเพิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างงี้แบบเหนื่อยๆเนี่ยแล้วมันก็จะแบบไม่แต่งหน้าไม่แต่งอะไรก็ทาแก้มอย่างเดียวแบบธรรมชาติ ก็คือหลอกคนดูได้ ใช่
โอเค
yeah
หมดแล้วหมดแล้ว
you มีอะไรหมดแล้วโอเค that's โอเค นั่นก็คือทุกอย่างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เย้เย้เย้หวังว่าจะชอบนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะว่าพกอะไรกันบ้างนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ ไปกันค่ะ
บ๊ายบาย
Okie dokie พร้อมค่ะ ลิปพร้อม
พร้อมแล้ว ใหญ่
หนึ่งสองสามฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เคทก็ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่
วู้
หนึ่งสองกลายเป็น10ดีถ้างั้นเราทำ2กับ3วะจะได้บวกกันเป็น5
ทำไม นายยูดูสองสามแล้วก็ปุ๊บห้าอู้
เฮ้ย มาหนึ่งสอง
ยูทำอะไร
เอาแบบอยู่อะสองสามแล้วเราก็ปุ๊บแล้วก็
โอเค
มันก็กลายเป็น10ดิ
ยูก็ต้องมาฝั่งนี้งั้นไอไปฝั่งอยู่แล้วยูก็เป็นห้า
โอเคหนึ่งสอง
นะ มันต้องโฟกัสเพราะถึงจะไม่ over
Welcome to our video.
My precious.